แผ้ว ควรแล้วในการที่จะนำเครื่องสักการะอันประณีต ใส่ลงในภาชนะทองเพื่อน้อมถวาย เป็นพุทธบูชาต่อรอยพระพุทธบาทสืบต่อไป ขอเชิญทุกท่านนำเครื่องสักการะของตนๆใส่ในกระพุ่มมือ แล้วก็สังเกตนิดหนึ่งโยมเรามีเยอะคนข้างๆไม่มีก็จัดสรรแบ่งปันส่วนกัน ให้เอาออกจากถุงนะโยมนะอย่าไป ยกไว้กันทั้งถุงบางทีมันมีเศษผงเศษขยะดูไม่งาม เอาเฉพาะเครื่องสักการะ พร้อมกันนี้ใครปรารถนาความเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีให้น้อมปัจจัยใส่ในกระพุ่มมือหนึ่งใบเช่นกัน ไม่ใช่เงินอยู่ในกระเป๋าแล้วไปถวายทั้งกระเป๋าเอากลับไม่ได้นะโยมนะ ต้องถวายแล้วถวายแล้วต้อง ไว้หมดเลย ที่สำคัญโยมปัจจัยที่เราถวายอย่าไปคิดสร้างโบสถ์สร้างศาลาถวายตรงๆเป็นพุทธบูชาแล้วตั้งความปรารถนาเป็นเศรษฐีทุกภพทุกชาติจนกว่าจะเข้าถึงซึ่งพระนิพพาน อยากรวยรวยได้โยมแต่อย่าทิ้งนิพพาน ถ้าใครอยากรวยแล้วไม่เอานิพพานเอาแต่รวยอย่างเดียวชีวิตจะวุ่นวาย นะแล้วมันจะไม่มีโอกาสได้สร้างบารมีข้ามภพข้ามชาติกัน แต่ถ้าใครอยากรวยและปรารถนานิพพานแม้มีทรัพย์ก็ไม่ขวางกั้น เราก็จะใช้ทรัพย์ในการสร้างบารมีเข้าสู่พระนิพพานได้ไว นั้นตั้งใจกันให้ดี เมื่อเราพร้อมแล้วพึงตั้งนะโมขึ้นสามจบพร้อมๆกัน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมัง
อิมัง
พุทธปาทัง
พุทธปาทัง
สัจจะ
สัจจะ
คาระเวนะ
คาระเวนะ
วันทานะ
วันทานะ
นะมามิหัง
นามามิหัง
ทุติยัมปิ
ทุติยัมปิ
อิมัง
อิมัง
พุทธปาทัง
พุทธปาทัง
สัจจะ
สัจจะ
คาระเวนะ
คาระเวนะ
วันทานะ
วันทานะ
นะมามิหัง
นามามิหัง
ตติยัมปิ
ตติยัมปิ
อิมัง
อิมัง
พุทธปาทัง
พุทธปาทัง
สัจจะ
สัจจะ
คาระเวนะ
คาระเวนะ
วันทานะ
วันทานะ
นะมามิหัง
นามามิหัง
กราบหนึ่งครั้งกราบ ต่อจากนี้ไปจะนำโยมทั้งหลายเจริญจิตภาวนาสักหนึ่งนาทีขอเชิญตั้งใจสมาทานพระกรรมฐานโดยพร้อมเพรียงกัน อุกาสะอุกาสะ
อุกาสะอุกาสะ
ณโอกาสบัดนี้
ณโอกาสบัดนี้
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอสมาทาน
ขอสมาทาน
ซึ่งองค์พระกรรมฐาน
ซึ่งองค์พระกรรมฐาน
ขอคณิกาสมาธิ
ขอคณิกาสมาธิ
อุปจารสมาธิ
อุปจารสมาธิ
อัปปนาสมาธิ
อัปปนาสมาธิ
และวิปัสสนาญาณ
และวิปัสสนาญาณ
จงบังเกิดขึ้น
จงบังเกิดขึ้น
ในขันธสันดาน
ในขันธสันดาน
ของข้าพเจ้า
ของข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
จะตั้งสติ
จะตั้งสติ
กำหนดไว้
กำหนดไว้
ที่ลมหายใจเข้า
ที่ลมหายใจเข้า
ที่ลมหายใจออก
ที่ลมหายใจออก
ลมหายใจเข้ารู้
ลมหายใจเข้ารู้
ลมหายใจออกรู้
ลมหายใจออกรู้
ตั้งแต่บัดนี้
ตั้งแต่บัดนี้
เป็นต้นไปเถิด ต่อจากนี้ไปเป็นช่วงเวลาของการเจริญจิตภาวนา โยมท่านใดที่นั่งในพื้นที่เรียบสะดวกแก่การปรับอิริยาบถ ก็นั่งขาขวาทับขาซ้าย มือขวาทับมือซ้ายวางไว้ที่หน้าตักตั้งกายให้ตรง ท่านโยมนั่งในพื้นที่ไม่สะดวกก็เอาตามความเหมาะสม มือขวาทับมือซ้ายวางไว้ที่หน้าตักตั้งกายตรงๆนำเครื่องสักการะวางไว้ที่หน้าตัก หลังจากนั้น ฝึกนั่งตั้งอกตั้งใจสูดลมหายใจยาวๆลึกๆให้เกิดความผ่อนคลาย สูดลมเข้าออกให้เกิดความผ่อนคลาย ทำจิตใจให้ผ่องใส ปล่อยวางทุกสิ่งลงชั่วขณะ ทำเหมือนเรากำลังพักผ่อนสบายๆ หลับตาลงเบาๆ ทำความรู้สึกเหมือนลืมตาขึ้นภายใน น้อมดูไปตรงส่วนของปลายจมูก ในขณะที่เราหายใจเข้าหายใจออก ลมจะเคลื่อนผ่านโพรงจมูก ในโพรงจมูกเราเนี่ยจะมี เนื้อเยื่อบางๆซึ่งมีความไวต่อการรับสัมผัส ลมจะกระทบและเกิดความรู้สึกขึ้น ในขณะที่เราหายใจเข้าหายใจออก เรามองเบาๆหาให้เจอว่าลมสัมผัสตรงไหน และกำหนดเอาตรงนั้นแหละเป็นจุดดูเบาๆเพียงจุดเดียว ในขณะหายใจเข้าเราก็น้อมดูเบาๆที่จุดสัมผัสของลมนั้น ในขณะหายใจออกเราก็น้อมดูเบาๆที่จุดสัมผัสของลมนั้น คนเราที่ทำสมาธิแล้วจิตไม่สงบเพราะไม่มีเครื่องยึดเครื่องเกาะของจิตภายในกายของตน จิตจึงล่องลอยออกไป ภาวนาก็จริงแต่เป็นการภาวนาแบบสัญญา เพราะนั้นต้องมีเครื่องยึดเครื่องเกาะของจิต ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆสักพักหนึ่งลมหายใจของเราจะชัดขึ้น เมื่อลมหายใจชัดขึ้นให้แยกลมหายใจออกเป็นสองส่วน ในขณะหายใจเข้าให้เอาคำภาวนาว่าพุทไปประกอบกับลมหายใจ โดยมีจุดดูเบาๆที่จุดสัมผัสของลมนั้น ในขณะหายใจออกใช้คำภาวนาว่าโธ ทำให้ลมหายใจกับคำภาวนานั้นเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน โดยมีจุดดูเบาๆที่จุดสัมผัสของลมนั้น นั่งทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆทำจิตให้ผ่องใส ประคองจิตให้เกิดความพอดี จิตจะค่อยๆสงบลง สงบลง ที่สุดจิตจะเข้าสู่ความสงบ จะเกิดความสว่างขึ้นภายใน บุคคลใดสามารถทำจิตของตนให้หยุดให้นิ่ง ได้เพียงช้างกระดิกหูหมูแลบลิ้น บุคคลนั้นขึ้นชื่อว่าปิดอบายภูมิแห่งตนได้ บัดนี้ขอเชิญเราทุกท่านพึงตั้งใจ เจริญจิตตภาวนาโดยพร้อมเพรียงกัน ก็ขออนุโมทนากับทุกท่านโดยทั่วกัน ออกจากสมาธิและยังคงรักษาไว้ซึ่งความสงบ น้อมระลึกนึกถึงกุศลผลบุญ แล้วอธิษฐานจิตอุทิศส่วนกุศลผลบุญ ไปถึงบิดามารดา ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย และญาติของพวกเราทั้งหลาย ขอบิดามารดา ครูอุปัชฌาย์อาจารย์เจ้ากรรมนายเวรและญาติของพวกเราทั้งหลาย จงเป็นผู้มีส่วนในกุศลผลบุญ และขอญาติทั้งหลายเหล่านั้นจงมีความสุขเถิด ขอบุญกุศลทั้งหลาย จงถึงเหล่าทวยเทพเทพาอารักษ์ที่สถิตปกปักรักษารอยพระพุทธบาทและเขาคิชฌกูฏแห่งนี้ ตลอดจนถึงเทพยดาทั้ง16ชั้นฟ้า15ชั้นดิน จงเป็นผู้มีส่วนในกุศลผลบุญ และขอให้เทพยดาทั้งหลายเหล่านั้นจงมีความสุขเถิด ขอบุญกุศลทั้งหลาย จงถึงท่านเจ้าพ่อเขาคิชฌกูฏเจ้าพ่อขุนด่าน พญามือเหล็ก พญามือไฟ และเจ้าแม่ลับแลตลอดจนถึง พ่อปู่ฤาษีและกลุ่มยักษ์ที่ปกปักรักษาสถานที่บนเขาคิชฌกูฏทั้งหลาย จงเป็นผู้มีส่วนในกุศลผลบุญ และขอให้ท่านทั้งหลายเหล่านั้น จงมีความสุขเถิด ขอบุญกุศลทั้งหลายจงถึงเหล่าสัมภเวสีและดวงวิญญาณทั้งหลาย ขอเหล่าสัมภเวสีและดวงวิญญาณทั้งหลายจงเป็นผู้มีส่วนในกุศลผลบุญ แม้ท่านตกทุกข์ก็ขอให้พ้นจากทุกข์ เมื่อท่านทั้งหลายมีความสุขก็ขอให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ขอบุญกุศลทั้งหลายจงถึงเหล่าสรรพสัตว์ทั่วสากลจักรวาล ขอสรรพสัตว์ทั้งหลายทั่วสากลจักรวาล จงเป็นผู้มีส่วนในกุศลผลบุญ แม้ท่านตกทุกข์ก็ขอให้พ้นจากทุกข์ เมื่อท่านทั้งหลายมีความสุขอยู่ก็ขอให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป หลังจากนั้นขอเชิญทุกท่านพึงอธิษฐานจิตระลึกนึกถึงกุศลผลบุญ และน้อมถวายเป็นพระราชกุศล ไปยังพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ตลอดจนถึงพระบรมวงศานุวงศ์ทุกๆพระองค์ ขอให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ตลอดจนถึงพระบรมวงศานุวงศ์ทุกๆพระองค์ จงมีพระเกษมสำราญอยู่เป็นมิ่งขวัญของปวงชนชาวไทย ชั่วกาลนาน หลังจากนั้นขอเชิญทุกท่านพึงตั้งกัลยาณจิตระลึกนึกถึงกุศลผลบุญ แล้วถวายไปยังพระเดชพระคุณท่านพ่อพระครูธรรมสรคุณ ขอให้พระเดชพระคุณท่านพ่อพระครูธรรมสรคุณ จงมีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรง อยู่เป็นร่มโพร่มไทรของพวกเราปวงเหล่าศิษย์ชั่วกาลนาน หลังจากนั้น ให้เราระลึกนึกถึงกุศลผลบุญ เดชอำนาจแห่งการมากราบไหว้รอยพระพุทธบาทในครั้งนี้ จงเป็นพลวะปัจจัยปกปักรักษาผืนแผ่นดินไทย ให้ปราศจากภัยพิบัตินานาประการ ไม่ว่าจะเป็นอุทกภัย วาตภัย อัคคีภัย หรือเหตุแห่งแผ่นดินไหวใดๆก็ตาม จงอย่าได้มาบังเกิดเบียดเบียนบีทาพื้นแผ่นดินไทย ด้วยเดชอำนาจแห่งการมากราบไหว้บูชารอยพระพุทธบาทณบนยอดเขาคิชฌกูฏแห่งนี้ หลังจากนั้นให้เราน้อมระลึกนึกถึงคนไทยทั้งชาติ แผ่ไมตรีจิต ปรารถนาให้คนไทยทั้งชาติจงมีความรักมีความสมัครสมานมีความสามัคคีปรองดองกัน ร่วมกันในการที่จะทำรงไว้ซึ่งสถาบันชาติสถาบันศาสนาและเทิดทูนไว้ซึ่งสถาบันขององค์พระมหากษัตริย์ ให้อยู่คู่กับสังคมไทยชั่วกาลละนานเทิน ต่อจากนี้ไป เป็นช่วงเวลาของการอธิษฐานจิตขอพร การขอพรพระเดชพระคุณท่านพ่อท่านปรารภ บอกว่าถ้าเราขอทีเดียวหลายๆอย่าง มันก็สำเร็จแต่ช้าหน่อย เพราะฉะนั้นใครปรารถนาความสำเร็จฉับพลันทันทีให้นึกถึงสิ่งที่สำคัญที่สุดจำเป็นที่สุดและเร่งด่วนที่สุดแล้วตั้งจิตอธิษฐานในสิ่งนั้น อาตมาจะงดการใช้เสียงเพื่อโยมขอพรเมื่อโยมขอพรจบลง อาตมาจะให้พรโยมอีกครั้งหนึ่ง เมื่ออาตมาภาพให้พรจบลงให้โยมเปล่งคำว่าสาธุขึ้นเสียงดังๆ3 ครั้งโดยพร้อมเพรียงกัน ต่อจากนี้ไปขอเชิญทุกท่านพึงตั้งใจอธิษฐานจิตขอพรโดยพร้อมเพรียงกันเถิด อาตมาภาพ ในนามตัวแทนของพระเดชพระคุณท่านพ่อพระครูธรรมสรคุณ ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย มีคุณของพระพุทธเจ้า คุณของพระธรรม คุณของพระสงฆ์ อานุภาพความศักดิ์สิทธิ์ของรอยพระพุทธบาทณบนยอดเขาคิชฌกูฏแห่งนี้ บุญบารมีพระเดชพระคุณท่านพ่อพระครูธรรมสรคุณ และอานุภาพความศักดิ์สิทธิ์ของเหล่าทวยเทพเทพาอารักษ์และพ่อปู่ฤาษีทั้งหลาย ตลอดจนถึงบุญกุศลทั้งปวง ที่พวกเราทั้งหลายได้ร่วมกันบำเพ็ญมาตั้งแต่ต้นจนถึงปัจจุบันนี้ จงรวมเป็นตบะเป็นเดชะชัยเป็นพรอันประเสริฐ อำนวยอวยพรชัยให้ญาติโยมทั้งหลายจงเป็นผู้ปราศจากทุกข์ ปราศจากโศกปราศจากโรคปราศจากภัย โยมทั้งหลายมีความคิดมีความปรารถนาใดๆอันเป็นไปโดยชอบประกอบไปด้วยมงคลแล้ว ขอความปรารถนานั้น จงสำเร็จ จงสำเร็จ จงสำเร็จแก่ญาติโยมทุกคนทุกท่านทุกเมื่อเทอญ ตั้งใจวันทาพระกัน วันทามิภันเต สัพพังอปราทัง ขมะทะเมภันเต มะยากตัง ปุญญังสามินา อนุโมทิตาพัง สามินากตัง ปุญญังไมหัง ทาตพัง สาธุสาธุ อนุโมทามิ ตั้งใจกราบพระพร้อมๆกัน อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ